อ่ากับข้าวมาแล้ว อาสุอุบอินรู้มาแกสุอะไรยินสุอุบอิน
มาแล้วมาแล้วกินข้าว
กินข้าว ก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ทุกคนสวยงามอลังการงานสร้างมาก อ่าเดินเที่ยวไปก่อนนะคะ นี่สวยงามเดี๋ยวเราจะเดินสักสองรอบทุกคนก็คือสวยงามนะคะ เราก็เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆ ก็เพลินนะคะ เออเดินเดินวนไปหนึ่งรอบเนี่ยเขาพวกเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง
ก็จ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะสาวๆว่าตรงนั้นอ่ะสวยงามมาก แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน เมารถไหมจองเมารถค่ะจองเมากา
ค่ะ
เมาอ่ะอ่ะถ้าถามจืออินเนาะมาไกลเขาลืมถามจือ <laughs> อ่ะคนสวยๆทางนั้นชื่ออะไรเอ่ยบอกหน่อย จือหางจือหาง จิงทุนค่ะ ก็นั่นจือสังค่ะ
เยี่ยมไหมคะ
ฮะ
เยี่ยมไหม
เย่เหมย
อะค่ะ
อ่ะเขาชื่อเขาชื่อจีนนะคะทุกคนเอออันนี้ชื่อน้องมนค่ะ <laughs> คนนี้ล่ะคนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร อันนี้อันนี้แม่เลี้ยงพาเที่ยวไม่เห็น
น้องปิดค่ะ
เขาชื่อน้องน้องพีท
ลาดีวะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ไปชมว่าตรงนั้นอ่ะจะสวยงามอีกแค่ไหนนะคะ ทุกคน ไปกันเดินทางอีก
เป็นกระสวนย่องมากนี่
คือ เออเราก็เดินทางกันตลอดเลย สถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า <laughs> สวนสนุกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นไงบ้างนะคะ นู่นเขามีกระต่ายใหญ่มากนะคะ ดูพอเราขึ้นมานะคะ ทุกคนทางนี้ก็เขาจะมีให้เที่ยวด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ทุกคนว่ามียังไง มีอะไรบ้าง อ่า อันนี้คือตัวการ์ตูนอะไรนะ ในการ์ตูนจีนน่ะชงต้าชงเออเขาเรียกว่าชงต้าชงเออ ที่เป็นการ์ตูนอาหมีนะคะ ทุกคน เนี่ย ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ข้างในเขาก็จำลองเป็นก้อนหินใหญ่ๆทางนู้นเลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากเลยดูนะคะ เนี่ย ชงต้าชงเอออะไรประมาณนี้มันเป็นตัวการ์ตูนในหนังใน ในหนังการ์ตูนจีนอะนะคะ ทุกคน อันนี้คือวงล้อ เครื่องปั่นน้ำอะเครื่องปั่นไฟใช้พลังงานน้ำปั่นไฟพลังงานน้ำเออ นี่สาวๆเราไปถึงทางนู้นละ เดินเที่ยวกันนะคะ ทุกคนกระต่ายใหญ่มากดู น่ารักอ่ะทุกคน
ไปมาเที่ยวกันหน่อยจ้ะนะ
อะไรอ่ะ
ตลอดละได้ดิมากินที่ไหนนั่น อืมที่ไหนเยอะๆนี่อันเนี้ย
นี่แหละ
มันเป็น
อ่ะพอเราเดินเข้ามานะคะ ทุกคนดูน้ำของเขา น้ำจะเป็นแบบว่าสีเขียวมรกตแบบนี้เลยนะคะทุกคน
คำแน่ป่าเลยนะ
อ่า
เป็นไพ่แรงอะไรๆนี่เป็นแบบนั้น
อืม อันนี้เครื่องปั่นไฟนะคะ ทุกคนใช้พลังงานน้ำนั่นเองก็จะสวยงามแบบนี้ ที่นี่ก็จะคึกคักหน่อยนะคะ มีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนนี่เราสามารถสั่งอาหารมานั่งทานกันแถวๆนี้ได้ด้วยนะคะ ดูสวยงามมากเลย เราก็จะ เดินเที่ยวแป๊บนึง เดินเที่ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นทางก้อนหินทางโน้นนะ อ่า นี่สวยงามมากเลย มีคนมาเที่ยวเยอะมากนะคะ แต่ก็โรแมนติกดีอะทุกคน อันนี้น้ำมนต์เขามาตอนกลางวันก็จะประมาณนี้ ตอนกลางคืนก็เขาบอกว่าสวยอีกแบบนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาจะตกแต่งด้วยแสงไฟนั่นเองนะคะ แสงสีของไฟนะคะ เออ แต่ว่าตอนกลางคืนเราไม่ได้มานะคะ เรามาตอนกลางวันนะคะ มีถ้าเป็นสถานที่ เออ เวลาเราว่างตอนกลางคืนเราก็ได้มาตอนกลางคืนนะคะ แต่เราก็จะไม่ได้มาที่เดที่เดิมที่เราเคยมานะคะ ทุกคน เพราะว่าเราก็เดินเที่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลี้ยวๆอ่ะ เราก็เดินเที่ยวเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็คือเรามาเที่ยวอะเนาะ ก็มีเวลา มีเวลามาเที่ยวตอนกลางวัน เที่ยวตรงไหนบ้างก็เที่ยวตรงนั้นนะคะ ตอนกลางคืนเราว่างเที่ยวตรงไหนเราก็เที่ยวตรงนั้นนั่นเองนะคะ อืม นี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะอยู่แบบว่า เออไกลออกจากตัวเมืองเมืองป๊อกนิดนึงนั่นเองนะคะ เมืองป๊อกก็ยังเป็นเขตของเมืองว้านะคะ ทุกคน เอ่อ ตอนนี้เราอยู่เมืองว้านะเนี่ย ดูเขาควายเต็ม <laughs> อืม นี่เขามีมอเตอร์ไซค์ให้ขี่ด้วยนะเนี่ย สวยอ่ะ สวยสวย นี่เลย ที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ทุกคน แล้วก็สามารถเดินเที่ยวกันแบบว่าเป็นวันๆได้เลยนะเนี่ย อืม สวยมากเลยทุกคน ดูน้ำของเขา โอ้ย น้ำสวยอะทุกคน เป็นสีเขียวมรกตแบบนี้เลย ทางนู้นก็จะมีเป็นก้อนหินเนี่ย เขาตกแต่งก้อนหินใหญ่มาก โอ้ สวยงามมากเลย ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น เมืองว้ามีที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยขนาดนี้เลยนะเนี่ย น้องโบยังอยู่ในเขตเมืองว้านะคะ ทุกคนยังไม่ออกจากเมืองว้านะ อ่า เที่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทุกคนเราดูว่าเมืองว้ามีอะไรสวยงามบ้าง เมืองว้าเมืองว้ากับละว้าก็เป็นอันเดียวกันนะคะ ตอนแรกก็งงว่าเป็นอันเดียวกันไหมก็คืออันเดียวกันนะคะ อันนี้ที่จริงเป็นน้ำตกนะคะ ทุกคนส่วนมากเขาจะเปิดตอนกลางคืนนะ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟพลังงานน้ำเมื่อกี้นะคะ ทุกคนถ้าตอนกลางคืนเขาจะทำงานนะคะ แล้วก็น้ำตกที่นี่ก็จะมีน้ำลงมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้าง นี่สวยงามมากเลยอ่ะ อืม เขาปลูกดอกกันทุกคนดูตรงนู้นสวยมากเลย ดอกไม้สดๆนะคะ ทุกคนเยอะเลย อืม ตัวการ์ตูน ฝั่งนู้นยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย ที่จริงเขาสามารถไปเที่ยวทางนู้นได้อีกนะ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ อืม อู้ข้างในนี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่มันจะเป็นเครื่องเล่นนะคะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดเนาะเขากำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ก่อน อ่า เดินเที่ยวไปก่อนนะคะ นี่สวยงาม เดี๋ยวเราจะเดินสักสองรอบทุกคนก็คือสวยงามนะคะ เราก็เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆก็เพลินนะคะ เออ เดินเพลินดีแล้วก็ ถ้าเรามาทางนี้นะคะ อากาศก็จะเย็นๆนะคะ ทุกคนไม่ ไม่ร้อนนะ เนี่ยเขากำลังอนุรักษ์แบบว่าบ้านหญ้าคานะคะ เขายังไม่ให้ทำลายนะคะ ทุกคนก็คือยังไม่เปลี่ยนหลังคาเป็น เอ่ออย่างอื่นนะคะ นี่ร้านไอติม สวยงามมากเลยเนี่ยเขาอนุรักษ์กันสร้างบ้านด้วยหญ้าคานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะน่ารักอีกแบบนึงนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ เพิ่งมาวันนี้วันแรกนะคะ ทุกคนก็จะดูตื่นเต้นหน่อย เพราะตื่นตาตื่นใจดี อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นก่อนนะคะ ทุกคน เดินไปหาสาวๆเราก่อน สาวเราไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้ แต่ละคนหายไปหมดเลยนะคะ นู่นนู่นนู่นอยู่นี่ เดินวนไปหนึ่งรอบเนี่ยเขาพวกเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะน้องมนต์ก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ทุกคนสวยงามอลังการงานสร้างมากนะคะ ตรงนี้ก็คือก็ยังอยู่ในเขตเมืองว้าเช่นเดิมนะคะ ทุกคนก็ไกลออกมาจากตัวเมืองของเมืองป๊อกอีกนิดนึงนั่นเองนะคะ เราก็มาเที่ยวกันดูข้างวิวข้างหลังนะคะ ทุกคนสวยงามมากเลย ที่เราวันนี้วันนี้เราต้องเราต้องนั่งรถกลับบ้านนะวันนี้โอ้เราต้องนั่งรถกลับบ้านนะ นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเรื่อยๆนั่นเองนะคะเอ่อน้องมนก็ยังไม่กลับง่าย ๆนะคะ ทุกคนจะมาอยู่ตรงนี้สัก นานนะคะ ทุกคนยังไม่กลับไทยง่าย ๆนะคะ เราก็จะไปอันนี้เราอยู่ที่เขตเมืองว้าใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะไปเที่ยวเขตเมืองไทยใหญ่บ้างนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ไปถึงนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่เขตเมืองว้าไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็ตามน้องมนไปดูสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ ว่ามีตรงไหนที่สวยๆงามๆบ้างนะคะ ทุกคนน้องมนก็จะพาทัวร์เต็มเลยนะคะ ในวันนี้ไปกับน้องมนเลยค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคน อ๋อ อยู่หานั่นก็เออจ้ะ เดินเที่ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคนว่ามีตรงไหนที่มันสวยๆบ้าง แต่ที่แน่ๆคือตรงนี้สวยทุกตรงนะคะ สวยทุกที่เลยที่ตั้งแต่เราเดินมานะคะ นี่น้ำของเขาเป็นสีเขียวมรกตสวยมาก น่าเสียดายนะคะ ทุกคนตอนกลางวันอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ ไม่มีน้ำตกลงมานะคะ เขาปล่อยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันเลยไม่มี สวยงามมากเลย เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆเลย เออสุดที่แรกนั้นเขาทำไปก่อนต้อง วู้ เครื่องปั่นน้ำของเขาทุกคน เครื่องปั่นไฟของเขาทุกคนใหญ่มากเลยอ่ะ อยู่ อ๋อ เราเดินออกจากตรงนี้แล้ว อ่ะ ตอนนี้ถึงเวลาเราต้อง เดินทางกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้เราก็กำลังเดินทางออกจากสถานที่นี้นะคะ ทุกคนเพื่อไปสถานที่อื่นต่อ โอ้ เดี๋ยวเราจะต้องกลับแล้วไม่อยากกลับเลยนะคะ ทุกคนคือตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาเยอะมากนะคะ เราก็เลยต้องเออรีบไปรีบมารีบกลับอะไรอย่างนี้ โอ้ย อ่ะเรากลับบ้านกันทุกคนไปกันนะคะ อันที่จริงยังไม่อยากกลับนะนี่ตรงนี้ก็ยิ่งสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวการ์ตูนในหนังการ์ตูนของอะไรนะชุงต้าชุงเออนะคะทุกคนอันนี้ ตัวการ์ตูนของเขาน่ารักมากเลยอ่ะดูสิเหมือนกับเหมือนกับในในในหนังการ์ตูนแป๊บเลยนี่ นะคะทุกคน และ
นี่ก็ยัง
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารของที่นี่นั่นเองนะคะ เราจะมากินข้าวกัน แต่ว่ากับข้าวตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเราจะเดินเข้าไปในร้านก่อน เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าในร้านมีกับข้าวอะไรบ้าง แต่ว่าเขาแต่งร้านได้แบบว่าสวยงามมากเลยเนี่ย นี่นะคะพอเรามาถึงข้างในร้านนะคะทุกคนเย็นๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ากับข้าวเขามีอะไรบ้างนะคะทุกคนตรงนี้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวน้องมนต์พาไปดูกันว่ากับข้าวมีอะไรบ้าง อ่ะตอนนี้น้องมนต์ก็มากับเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือกับข้าวของเขานะคะทุกคนมีอะไรบ้างแอบดูหน่อย นี่เลย อันนี้หน่อโก้นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ ถั่วเน่าไหม อันนี้หัง ฮะ หมักบัก อ่าเขาบอกว่าฟักทองนะแต่ไม่รู้คืออะไรอันนี้คือผักกูดนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเห็ด อืมนี่เครื่องเคียงของเขาอันน่าอร่อยมากเลยเนี่ยน้องมนชอบกินอันนี้ ชอบกินอันนี้มากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดู ข้างในก็จะมีบริการน้ำนะคะทุกคนมีน้ำทุกอย่างทุกชนิดเลยแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะ เต็มเลย เขาแต่งร้านสวยงามมากเลยทุกคนเนี่ย มาดูสาวๆแล้วเขากินอะไรกันบ้าง สุสั่งทางกันล่ะ
เขา
สั่งยังวะ สุกินสั่งกันนะ
จุนแดงอืมใครกินน้ำ
ดูสาวๆมาสั่งอะไร เมียตามส้ม โอ้เขาผัดผักเยอะมากเลยนะ เขาบอกว่ามีส้มตำด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่ามีไหมอ่ะ ฮะ
มีแดงเฮ้คาเซนอ่ะเอามาละ
เอาข้าวเซนอ่ะ
เอาคาเซนคาเซนรอแตงอ่ะ
ข้าวเซนตาม
เอาส้มส้มเพชรเพชร
อันนี้แม่ครัวของที่นี่นะคะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาถึงในร้านนะคะทุกคนมาดูบรรยากาศในร้านของเขาน่ารักมากนะคะทุกคนแล้วก็มีการบริการน้ำบริการกับข้าวอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าถ้าอยากเอาแบบว่าด่วนๆอะไรนะคะก็เขาก็จะใส่เป็นกล่องไว้ข้างหน้าร้านนั่นเองนะคะทุกคนเราก็จะมาดู เอ่อว่ามีอะไรข้างในนี้สามารถสั่งกินได้บ้างที่แน่ๆคือเราก็สั่งส้มตำไปแล้วนะก็คือตามตามอะไรอะตามป่าไหม <laughs> อ่านะคะเราก็จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะทุกคน เอ้ยเย็นๆเลยข้างในนี้นะคะบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เอ้ยสาวๆสองก้อนนะ
สาวของเราวันนี้เราก็มากันมาเที่ยวกันสนุกสนานมากหิวไหมต้องมายัง
ไรอะเนาะ
เรานี่เรานี่หิวจนแบบว่าท้องจะขาดละ <laughs> โอเค นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบด่วนๆนะคะ อยากซื้ออะไรก็หยิบหยิบหยิบแล้วก็ไปได้เลยอะไรอย่างนี้ คือไม่ต้องนั่งรอนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากนั่งรอหรือว่าเรามาหลายคนเราสามารถสั่งแล้วก็ไปนั่งกินข้างในได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่เขาตากไว้นั่นเองนะคะทุกคน อันนี้คือเนื้ออะไร อันนี้เนื้อแดดเดียวยำนะคะ ก็จะเป็นกับข้าวของชนเผ่าว้านะคะ ทุกคน อันนี้อันนี้อันนี้คืออ่าอะไรนะผลไม้ มะขี้หนูนะคะ ทุกคนที่เขาตำกันนะคะ อ่าเดี๋ยวน้องมนกินอันนึง ลองชิมอันนึงคือ เวลานั่งรถชิมอะไรผลไม้เปรี้ยวๆอย่างนี้ก็จะอร่อยนะคะ อ่ากับข้าวมาแล้ว อาสุอุบอินรู้มาแกสุอะไรยินสุอุบอิน
มาแล้วมาแล้วกินข้าว
กินข้าว <laughs> อ่าเวลากินข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าไม่ใช้ถ้าเราไม่ใช้ตะเกียบนะคะ เราก็จะใส่ถุงมือแล้วก็กินมือเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมของชนเผ่าว้านะคะ ที่เขากำลังรักษาเอาไว้นั่นเองนะคะ ก็คือยังไม่ทิ้งนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าเออเมืองจะเป็นแบบว่าใกล้จะเป็นจีนแล้วนะคะ แต่ว่าอาหารหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นของว้าอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวเรากินกันนะ กินข้าวกันนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ไม่ใส่ถุงมือนะ เราก็กินกับมืออย่างนี้เลย แต่สมัยนี้เขาต้องใช้เขาต้องมีถุงมือให้นิดนึงเนาะ จงว้านะจิงทุน อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อ้าว
อ่า
ชวนไปไหมเอาเถอะ
อ่า อันนี้คือข้าวเขาเรียกอะไรนะ ตามป่านะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้
ตามที่เลยมันมีแบบ
น่ากินมากเลยนะดูสิ
ยำโมลาบินายะ
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเดินเที่ยวกันมาเต็มไปหมดนะคะ ทุกคนทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะเดินทางนะอีกแล้วนะคะ ทุกคนตอนเราเราจะไปไหนก็ติดตามชมการเดินทางของน้องมนต์ด้วยนะคะ อันนี้รถมารับแล้วเขารีบเขาบอกว่าเขารีบ